สวัสดีวันวาเลนไทน์นะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ Happy Valentine Days อืมเป็นไงล่ะ นี่ทรงผมใหม่ ไปตัดผมมาเมื่อวาน <laughs> ตัดทรงเกาหลีแต่หน้าเหมือนบางระจัน เราทรงไหนเบ้าหน้ามันไม่ให้ มันก็ไม่ได้ นี่ก็ เพิ่งกลับจากทำงานมานะครับซื้อกับข้าวมาก็คือน้ำพริกอ่อง ซื้อมา อยู่ในเมืองไม่ได้ทำเองหรอก ไม่มีห้องครัวให้ทำ <laughs> อันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์เดย์ อ่า ในนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นเดินเป็นคู่หรอกแต่ในเฟซ หน้าหน้าเฟซอ่ะมีเยอะ ทุกคู่เลยมีเพื่อน อืม ขอบคุณความรักดีๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วก็ลงรูปคู่มาเปิด แล้วก็เลื่อนไปอืมนี่ก็ขอบคุณขอบคุณนู่นขอบคุณนี่ ขอบคุณชีวิตที่ผ่านมาที่ทำให้เราร่วมสุขร่วมสุขมีทะเลาะกันบ้างก็หลายคู่ หลายคู่หลายคน <laughs> ส่วนผมยังไม่ลง ว่า ผมลงไปแล้ว ผมลงไปเมื่อเช้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปคู่คู่กับแฟน <laughs> ขอกินไปคุยไปก็แล้วกัน เพราะว่าไม่มีเวลา เมื่อเช้าก็ไปทำงานสายเพราะว่าตื่นสาย ลืมไปว่าต้องไปซื้อกับข้าวไปเอารถไปเติมน้ำมันไปทำโน่นทำนี่ ตั้งปลุกนาฬิกาก็ประมาณ แปดโมงครึ่ง ตื่นมาก็ไม่ทันทำอะไรอ่ะ ลืมไปนึกว่าวันหยุด ก็เลยไปสายประมาณ เลทไปประมาณสิบนาที แต่ไม่โดนด่าหรอกแต่โดนหักนาทีละห้าบาท อืม อร่อย โมเตเต้โมเตเต้ โอเค มันล้ำ ล้ำขนาดนี้ อืม โอเคครับ ก็ Happy Valentine Day ขอมีความรัก และความสุข um, um, we share life together but don't touch my food. เราใช้ชีวิตร่วมกัน แต่ อย่าแตะต้องอาหารของฉัน โอเค Goodbye, see you again.